โอเค วันนี้ก็ มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้พาไปชม Evo นะครับ อยู่ด้านหลังของผมคันสีขาวของน้องสแตมนะครับ เดี๋ยวให้สแตมพาไปดูดีกว่าว่ารถคันนี้ทำอะไรบ้างนะครับ เห็นบอกว่าเป็นรถมือเดียว เราไปดูเลยว่าสเต็ปไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สแตมแนะนำตัวอีกทีหนึ่งครับ
ครับก็สแตมป์ครับ Thanakrit Heangpradit ครับ
อ๋อโอเค ชื่อ Facebook เนาะโอเค
ครับ
เดี๋ยวให้สแตม พาดูคันนี้หน่อยว่ามีของแต่งอะไรบ้างยังไง นะครับ
อันนี้ก็เป็น Evo เจ็ด จี เอสอาร์
อ่า
ครับเดิมๆเลย แต่ว่าที่เพิ่มมาคือลิ้นหน้าพี่ เป็นลิ้นหน้าทรง
อ่า
เอ่อ น่าจะเป็น เอช เค เอส หรือวาลิสนี่แหละผมไม่แน่ใจ
อ่าครับ
แต่ผมเบิกมาใส่ เพราะว่าเดิมๆมันโล้นไป <laughs> ผมชอบรถแบบมีสเกิร์ตมีลิ้นหน่อย
อ๋อ อ๋อ
ใช่ครับ
คืออย่างนี้ดีกว่า คือรถเนี่ย ได้มาเป็นแบบนี้เลยหรือเปล่า หรือว่าเราเรามาเก็บ
ไม่ครับ ผมเอามาเก็บครับ
ใหม่
เอามาเก็บใหม่ ตอนแรกมาคือสภาพแบบโทรมๆแล้วก็ล้อก็ไม่ใช่ชุดนี้
อ๋อ ครับ
แล้วก็ผมก็มาเก็บอ c เซสซอรี่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
พวกข้างในมา
ครับ
เปลี่ยนใหม่บางอย่างขอบยงขอบยางอะไรเงี้ย
ก็ ก็เรียกได้ว่าก็คือเก็บแทบทั้งคัน
ใช่ครับ เกือบครับ
ถูกไหมเกือบทั้งคันเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ ตอนนี้เมื่อกี้เราพูดถึงลิ้นหน้าแล้วเนาะแล้วก็ในเรื่อง
ครับผม
ของ body รถบ้าง
ครับ body ก็เป็นเดิมๆเลยครับเป็น
นะครับ อ่า
เจ็ด จี เอส อาร์ เดิมๆครับผม
อ่าเจ็ดเจ็ดจี อาร์ นะ
ก็มีล้อชุดหนึ่งเบิกใหม่เป็นแกมไลท์นะครับ
อืม
กดกดมาจาก
อ่า
Yahoo Option ที่ญี่ปุ่น
อ๋อ คือล้อแท้เลย
ใช่ครับ ล้อแท้ครับ
อืม
ใช่ แล้วก็ยางใหม่
ยางใหม่
ใช่ ล้อใหม่ยางใหม่
แล้วเบรก เบรกก็คือ
ยาง ยางของ Falken ครับ
อ๋อ ยางใช่ไหม
ใช่ครับ Falken
ฟาวเคนเบอร์อะไรครับเนี่ย สี่สองสี่ห้า
ห้าครับ สี่สิบ
สิบเจ็ด
ใช่ครับเป็น
โอเค
ไซส์ของตรงรุ่น Evo ครับ
อ๋อ อ่าบอกราคาล้อแม็กได้ไหม ที่ได้มา
ล้อนี่ ล้อพร้อมยางน่าจะมีสามสี่หมื่นนะพี่สามใช่ประมาณสามหมื่นกว่าๆใช่ครับ
สี่หมื่น ก็เกือบเกือบสี่หมื่นเนาะ
ใช่ครับ เพราะมันเป็นล้อแท้ครับประมาณนี้ครับ
อืม โอเค ก็คือถ้าเกิดใครอยากได้ก็ไป search หากันดู
ใช่ครับ มัน
ราคาขึ้นไหมตอนนี้
เลือกเอา ก็ก็ราคาก็ค่อนข้างแรงอยู่ครับช่วงนี้ ของแพงขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม เนาะอย่างว่า
ใช่ราคาชิปปิ้งก็แพงอะไรงี้ก็ตามตามกันไป
อืม ครับสแตมอ่า อย่างเบรกก็คือติดมากับรถ
ใช่ครับ เป็นตรงรุ่น Evo เจ็ด ครับ
ครับ
Brembo ครับ เป็นของ Brembo ใช่
แลมโบ อืม ก็มันก็พอดีพอดีซุ้มพอดีล้อเลยเนาะ
ใช่ครับรู้สึกว่าจะมีเซาะร่องจานด้วยอันนี้
แบบดู อ๋อ
ใช่ เป็นเซาะร่อง น่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับระบายความร้อนของเบรกอะไรเงี้ยครับ
ครับนั่นแหละ
ปกติจะเป็นเรียบๆใช่ไหมพี่
อ่า ใช่ใช่ใช่
ใช่อันนี้อาจจะเป็นมีเซาะร่องด้วย
ครับผม เออ แต่ก็สวยดีนะ
ครับพี่
สวยดีสวยดีโอเค แล้วอย่างอย่างอย่างโช้คอะครับ โช้คได้เปลี่ยนไหม
โช้คอันนี้เป็น Tein ครับ
เทอินนะครับ
ใช่ครับ
อืม Tein แล้ว
เทอินสี่ล้อ
แล้วอย่างอย่าง ช่วงทรงรถอย่างเงี้ย เราได้จัดที่ไหนไหมทำทำที่ไหนไหม
อืมก็เจ้าของเดิมเขาทำมาในระดับหนึ่งแล้วครับก็อันนี้ก็ไม่ได้เตี้ยไม่ได้สูงมากเอาใช้งานได้ปกติ
หรือว่า อืม ครับ ใช่ไหม
ใช่ไม่ต้องเลื้อยไม่ต้องไม่ติดฟุตบาท
ครับ
ไม่ติดแบบลูกระนาดอะไรเงี้ยครับ
อืม อย่างก็คือ ก็คือมันจะไม่ได้แบบ
ไม่ได้เตี้ยมาก
ไม่ได้เตี้ยมากอย่างอย่างอย่างถ้าเป็นคันคันแดงของสแตมก็คือมันจะเตี้ย
ใช่ ใช่เตี้ยเลย <chuckles> ขับลำบากนิดนึง
นะ เห็นบอกว่าไม่ได้ไม่ได้พับไอ้ตรงซุ้มด้วยใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เดิมเลยครับเป็น body เดิมบางๆเลยซุ้มไม่ได้พับ
อ๋อ ก็คือช่วงช่วงระยะนี้จะจะจะดีมาก
ใช่ครับ
อืม ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วด้านหลังด้านหลัง เบรกก็ตรงรุ่นเลย
เบรกก็เป็นใช่ครับเป็นตรงรุ่น Evo ครับ
อืม โช้คก็มันก็คือหน้าหลังเลยเพราะ
ครับที่ Tein หมดเลยครับ
ไปยินหมดเลยเนาะ โอเค ก็ประมาณนี้
ใช่
เนาะ ด้านหลังด้านหลัง
อืมท่ออะไรพวกเนี้ยท่อน่าจะเป็นไทเทเนียม
อ่าโทษ ท่อไทเทเนียมใช่ไหมทั้งเส้นเลยไหม
ใช่น่าจะใช่ ไม่ครับน่าจะเป็นปลายไทเทเนียม
อ๋อเฉพาะปลายเนาะ
ใช่ครับ
ท่อนี้ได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 ้มาใส่เองไหมหรือว่าติด
เขามาอยู่แล้วครับใช่มาอยู่แล้วอันนี้
อ๋อ
body บางมากพี่รถเดิม
อ่าครับ
ใช่แบบไม่มีชนเลย
ไม่มีชนเลยนะ
ใช่เจ้าของน่าจะเขาซื้อซีเดียแบบพวกมือหนึ่งมาย้ายเลยเป็นอันนี้เป็นรถบอกก่อนว่าเป็นรถย้ายนะครับไม่ใช่รถแท้ใช่
อ๋อ รถย้ายเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าถูกต้องทุกอย่าง
ก็คือ ถูกต้องทุกอย่าง เอกสารก็คือถูกต้องหมด
ถูกต้องครับใช่
อืม
อันนี้มันเป็นมือเดียวด้วย
มือเดียวด้วยนะครับ โอเค แล้วอย่างวิงหลังก็คือ
วิ่งเดิมเลยครับใช่
ของ วิงเดิมเลยนะครับ ตรงรุ่นแต่สวยนะ สีสีนี้ก็คือสีเดิมของรถเลย
สีเดิมครับใช่ครับแล้วก็มาขัดเอาอะไรเงี้ยพี่เคลือบพวก
อ่าขัดขัดเคลือบแก้วอีกทีนึง
ใช่ครับประมาณนั้นครับขัด
แต่สีแบบเนียนมากอะนะ สีแบบสวยมาก โอเค ก็ ประมาณนี้แล้วเนาะข้างหลังก็ clean clean สติกเกอร์อะไรก็ไม่มีเลย
ใช่ครับไฟท้ายมันจะต่างจากแปดเพราะแปดจะใส
clean อ่ะ
อันนี้จะแปลงแดงล้วนหมดเลย
อ๋อ
เจ็ด แปดจะเป็นใสหมดเลยเคลียร์เลนแต่อันนี้จะเป็นแดง
จะเป็นแดงเนาะ
ใช่ของเจ็ด
อันนี้ อันนี้เราเปลี่ยนไหมไฟท้าย
ไม่เปลี่ยนนะเป็น original มันครับ
original มาเลย
เป็นเดิม
เดิม original ติดรถเลย อ๋อ ก็ถือถือว่าแบบได้คุ้มเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เราไปคุยเรื่องราคารถอีกทีนึงว่า อะไรยังไง เห็นบอก
ได้ครับ
น้องแตมบอกอยากจะ
ใช่ครับกำลังจะปล่อยครับ
จะปล่อยด้วย
จะแบ่งแบ่งแบ่งกันครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านในก่อนดีกว่า ว่าเป็น step ไหนบ้าง อ่าเดี๋ยวให้สแตมบอกภายในนิดนึงครับ
ภายในมันเป็น standard เลยครับ เป็นเดิม แล้วก็เป็นภายในนี่คือเป็นเจ็ด จี เอส อาร์ หมดเลย
เจ็ด จี เอส อาร์
ใช่ครับ แล้วก็มีเอ่อวัด boost ตัวหนึ่งครับ เป็น Defi วัด boost
อืม
แล้วก็ timer อะไรเงี้ยพวกเนี้ยครับ
ครับอืมโอเคแล้วอย่างเบาะครับเบาะ
บอกเป็น Recaro ครับ ตรงรุ่น Evo เจ็ดเลยครับ
ตรงรุ่นเลยนะ
ใช่ครับ
อันนี้เบาะเราต้องมาเก็บใหม่ไหมครับหรือว่า
ก็มีซักอะไรเงี้ยครับ ปกติใช่
อ๋อ
เอาฝุ่นออกอะไรเงี้ยครับ ทั่วไปครับ
ครับผมอืมโอเคภายในก็คลีนๆนะครับไม่ได้ทำอะไรมาก
ครับเดิมๆเลยครับ รถบ้านครับ
รถบ้านรถบ้าน
<laughs>
อ่ะสวยภายในสวยหัวหัวเกียร์ก็แต่งนิดหน่อย
เป็น Ralliart ครับ
อ่าเลนลีอาร์ตอ๋อของเขาเลย
ใช่ครับ
อ๋อ อีโวนี่มันสวยจริงๆเลยนะโอเคภายในก็ประมาณนี้แหละนะครับ
ตัวหลังอีกหน่อย
ข้างหลังเหรอข้างหลังข้างหลังมีอะไรไหมแอบอะไรไว้หรือเปล่าครับข้างหลังเนี่ย
<laughs> ไม่มี พี่ระวังเจอของครับ
<laughs> โอเคประมาณนี้ข้างหลังเนียนๆครับทุกคนเครื่องเสียงยังใช้ได้ปกติ
ปกติครับ เครื่องเสียงปกติทุกอย่าง
อืม โอเค
แต่ต่างกันอันนี้มันไม่ใช่เป็นจอบลูทูธแต่นี่มันของเครื่องเสียงแบบในยุคนั้นเลยตรงรุ่น
อืม อ๋อโอเคครับผมไป
ครับ
เดี๋ยวสแตมดูภายในห้องเครื่องสักหน่อย
ได้ครับพี่
ครับไปสแตมเปิดให้ดูครับเดี๋ยวต้องบอกก่อนนะครับคันนี้เดิมๆนะครับเน้นใช้งานแต่แต่แต่ก็เป็น step เหมือนรถแข่งใช่ไหมเห็นบอกเป็น
เอ่อมันเป็นที่จริงมันเป็นเครื่องแข่งนะครับแต่เขาแต่คืออันนี้คือมันเพิ่งฟิตมาใหม่พี่
เครื่องแข่งใช่ไหม เพิ่งฟิตมาใหม่
ใช่มันก็เลยเครื่องแน่นเลยแล้วก็มีพวกเอ่อเพิ่มมาหม้อน้ำมีเนียมอะไรพวกเนี้ยครับมีค้ำโช้คอะไรพวกนี้แต่หลักๆก็คือเน้น
อ๋อ ครับ อ๋อ
standard
standard
ใช่ก็คือไม่ได้จูนไม่ได้อะไรเลย
อ๋อ
ไม่ได้ reflash ไม่ได้ใส่กล่องอะไรเลยนี่เป็นเดิม
อ๋อก็คือจะเก็บให้มันเดิมที่สุด
ๆใช่ครับ
อืม
อืม
ก็เครื่องเครื่องก็แค่อย่างที่บอกก็คือ
ใช่ครับ
โอเวอร์ฮอลใหม่
ใช่ครับ
ฟิตแต่ว่าได้ได้ขึ้นพวก dyno ได้อะไรนี้ไหม
อ๋อยังไม่ได้ขึ้นเลยครับเพราะว่ากะจะ keep แบบพวก standard ไว้ให้ได้มากที่สุดใช่เพราะว่าเดิมๆมันก็ขับดีด้วยครับจะได้ไม่ต้องจุกจิกอะไรมากรักษาง่ายอะไรพวกเนี้ยดูแลง่าย
อ๋อ อ๋อ ครับผม
ครับ
เรื่องสายฟงสายไฟอย่างงี้ก็
เดิมหมดเลยครับ
เดิมหมดเลย
ประหยัด
นะครับ
ใช้งานประหยัด
อืมตัวนี้ก็เป็นขับสี่
ขับสี่ครับ full time ครับ
ขับสี่ ขับสี่ full time เนาะ
ตอนนี้ก็มีโช้ค Tein
อืมโอเคก็ประมาณนี้นะครับห้องเครื่องก็คือเน้นเดิมแหละเนาะเพราะว่า
ใช่ครับเป็นเดิม
ตัวนี้เห็นบอกว่าคุณพ่อขับถูกไหม
พ่อขับมาเมื่อกี้
พ่อขับมาด้วย <laughs> โอ้โห
ก็บางครั้งก็ให้พ่อใช้แต่ว่าเขาไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ครับ
อ๋อ เนาะเพราะว่ามันก็เอาตามท้องท้องถนนเนี่ยหาดูยากแล้ว
ครับ
นะครับถ้าเราจะขี่ไปแบบตามท้องถนนแล้วเกิดแบบอ่าเฉียวนิดๆหน่อยๆมันก็หาของยากแล้วเนาะ ปัญหาเลยนะครับโอเค ก่อนตอนนี้ก่อนจะจบคลิปก็ให้สแตมฝากรถคันนี้หน่อยครับว่า อยากจะปล่อยยังไงอะไรยังไงครับ
อันนี้ก็เอ่อเพิ่งทำเสร็จนะครับก็ ถ้าใครสนใจอันนี้มีราคาตั้งไว้อยู่ที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น
หนึ่งล้าน
หนึ่งแสนห้าหมื่นใช่ครับก็ราคานี้ต่อรองแล้วก็คุยกันได้ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น อ่าลองมา
ก็
คุยกันได้ในทาง ช่องทางไหนครับ
เอ่อ Facebook ก็ได้ครับ
Facebook
ครับสแตมป์เฮงประดิษฐ์
เป็น
Thanakrit Heangpradit
โอเคเดี๋ยวให้เดี๋ยวขึ้นให้นะครับ Facebook น้องเขาเนาะถ้าอยากจะ
ใช่ครับ ก็ หรือใคร เอ่อพาเพื่อนมาซื้ออะไรเงี้ยก็มีค่าน้ำชงน้ำชาให้อะไรเงี้ย
อ๋อได้ครับได้ครับครับถ้าใคร
ใช่ครับ สนใจก็
แนะนำ
ครับ
มาได้เดี๋ยวน้องสแตมนะครับ จัดให้
ครับ
<laughs> โอเคก็เดี๋ยวเราไปชมอีกคันนึง บอกเลยว่าทีเด็ดแน่นอนคันนี้สวยมากนะครับเดี๋ยวพาไปดูเนาะโอเคขอบคุณสแตมครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ